อืมอืมไป
วีนะ
ไป แม็กเล่นก็แม็กไปขึ้นเลยไป แม็กเล่นก็ไปขึ้นข้างหลังเลย
นี่นะ โอเค กิน
อืม
แล้วก็กินข้าวแล้วก็แล้วก็กินกินผักแล้วก็กินปลา
อืม อืม เออ
แล้วก็กินนม
เออไป
วี
เล่นส
นี่ขึ้นไหม
ไป
มันนี่ขึ้นมาไหม
<laughs> อี อีหลงลงมายืดจึกเกินต่อไปน้ำใส
ใส่เท้าดิ
น้ำใสลงมา นี
ตัวนี้ตัวนี้เล่นเล่นสามคน
่ อืมมาเล่นก็ไปเข้าแถวเลยไปเข้าแถวขึ้นเลย อืมอีหลง
ด้วย
อืมอีหลง น้ำใส อืม
โอ้โหตรงเยอะเลย
<laughs> เยอะๆเลยจะได้มีเพื่อนไง จะได้มีเพื่อนจะได้ไม่เหงาไง จะได้มีเพื่อนจะได้ไม่เหงาไง
น้องได้ติวพี่ช้างพูดถูกหรอ
เออ
ติวติวยาว
ตุนจ้ะ
โอ้คุณจ๊ะ
เออ
ติวนั่นแน่
หน่อยอ๋อสิเนี่ยยี่ตัว
เฮ้ย
โอ้ติวก้อนเจอ
เออ
อันนี้บายบาย เดินบายบายสิบายบายสิบายบายสิพี่เขาจะเล่นด้วยเอาเอาเอาเร็วๆพี่จะเล่นด้วยไม่ต้องโนโนเลยไปไปไป ไปเร็วๆ
วัน วันนี้วันนี้พวกเรามีเพื่อนแล้วเนาะ พวกเรามีเพื่อนแล้วพวกเรารวมมิตรกันเลย
ได้